แบ่งไหมอ่ะ แบ่งคนอื่นไหมอ่ะ ไหนเงยหน้ามาดูดิ ฝอยทองติดแก้ม ฝอยทองติดแก้ม ฝอยทองติดแก้มอั่งเปาอ่ะ อยู่ตรงเนี้ย เปื้อนมันเปื้อนมันเปื้อน ไหม กินอะไรอ่ะ
สตรอเบอรี่ยักษ์
ฮะ
สตรอเบอรี่ยักษ์
สตรอเบอรี่ก็พอแล้ว สตรอเบอรี่ยักษ์ด้วยนะ <laughs> สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ยักษ์
ยักษ์ก็ยักษ์นะ
สตรอเบอรี่ยักษ์
สตรอเบอรี่ยักษ์ อร่อยไหมอ่ะลูก
เหลือกับสตรอเบอรี่ยักษ์
บ๊ายบาย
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 Goodbye.
Goodbye.